สวัสดีนะครับผมสวัสดีตอนเช้านะครับ ผมวันนี้นะครับ พานะครับชมนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับ ตอนเช้านะครับ พระอาทิตย์นะครับเริ่มนะครับส่องแสงแล้วนะครับ ผมพาชมบรรยากาศบ้านสวนดีๆนะครับ วันนี้นะครับ พานะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่รักในการนะครับทำเกษตรนะครับ ช่วงนี้นะครับ ผม <coughs> เข้านะครับ เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วเนาะ นะครับ เราก็ จะเริ่มนะครับเพาะต้นกล้านะครับไม่ใช่เริ่มนะครับ เราเพาะไปหลายรุ่นแล้วนะครับ ผมแต่ว่าเรานะครับอยากแนะนำนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ลุงๆป้าๆนะครับ <coughs> ท่านใดนะครับที่รักในการทำเกษตรนะครับ อยากนะครับสร้างรายได้เสริมนะครับ ผมวงเล็บเลยครับ บอกเลยตรงนี้ว่า สร้างรายได้เสริมนะครับ สามารถนะครับสร้างรายได้เสริมได้ดีมากนะครับ ผม คือนะครับคืออะไรนะครับ ช่วงนี้นะครับ เพาะต้นกล้านะครับ เพาะต้นกล้านะครับ ต้นกล้าไม่ว่าจะเป็นต้นกล้าพริกนะครับ ต้นกล้ามะเขือเปราะนะครับ แม้แต่พริกมะเขือเปราะนะครับมะละกอนะครับ ต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ มะเขือเทศเป็นมะเขือเทศนะครับ เป็น โอ้เยอะแยะมากมายนะครับ แล้วแต่เราจะเลือกเพาะนะครับ และเราก็เลือกเพาะเอาสิ่งที่เป็นนะครับพืชเศรษฐกิจนะครับ ที่คนเขาชอบปลูกนะครับ ผม แต่วันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับ วิธี เร่งนะครับ ต้นกล้านะครับ ให้เขาโตเร็วนะครับ ให้เขาโตเร็วแล้วก็ทันเวลาในการปลูกแล้วก็ การขายนะครับ แบ่งปันเนาะหรือว่าเอาไปขายก็ได้นะครับ ทั้งขายทั้งแบ่งปันนะครับ ทั้งปลูกเองนะครับ เหลือจากขายนะครับ เราขายไม่หมดนะครับ ต้นกล้ามันโตเราก็ปลูกเองครับ นะครับ มานำเสนอนะครับเคล็ดลับสูตรเด็ดนะครับ ของสวนนะครับ ที่ทำให้ต้นกล้านะครับ ออกมานะครับ สวยงามแบบนี้นะครับ ผมนู่นนะครับ ยาวเฟื้อยถึงนู่นนะครับ ผม นะครับ มาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ผมนี่นะครับเคล็ดลับนะครับ มีไม่มากนะครับนี่มีอยู่ 2-3 อย่างนะครับไอ้นี้ให้ดูนิดๆนะครับ เดี๋ยวมันจะไอ้นี่ครับนะครับนี่ไอ้นี้คืออะไรครับ นมจืดนะครับ นมจืดนะครับหนึ่งนมจืดนะครับ ท่านจะใช้นะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ไม่ได้ว่านะครับ ขอให้เป็นนะครับ ขอให้เป็นนมจืดนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ผม ส่วนประกอบนะครับ ที่หนึ่งคือนมจืดนะครับ1 กล่องนะครับ แล้วก็ส่วนประกอบที่2นี่ ในบ้านในครัวมีทุกคนนะครับ นี่ผงชูรสนะครับ เขียวงามมากนะครับผงชูรสนะครับ ส่วนประกอบที่3นะครับ นี่ขาดไม่ได้เลยนะครับ นี่คือผมM100นะครับนี่ ผมหมักไว้นะครับ เป็นน้ำยาเร่งรากนะครับ อย่างดีนะครับนี่ ใครเชื่อไม่เชื่อผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าผมหมักนะครับ กับกะปิแกงนะครับนี่ ผมหมักไว้ ใช้สำหรับนะครับ ตอนกิ่งต้นไม้นะครับ เดี๋ยวนะครับ วันหลังนะครับ จะพาไปดูนะครับ สาธิตการตอนกิ่งต้นไม้นะครับ แล้วก็ ใช้น้ำยาเร่งรากขวดนี้นะครับ ให้ดูนะครับ ผมตอนไว้นะครับเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ต้นมะม่วงนะครับ ต้นมะม่วงนะครับ ต้นฝรั่ง ต้นมะนาว แม้แต่ต้น ลูกหว้ายักษ์ นะครับผม หลายอย่างครับ เดี๋ยววันหลังนะครับ จะพาไปดูนะครับ แล้วมาดูนะครับ เรากลับมาดู ส่วนประกอบนะครับ ในการนะครับทำ น้ำยาหรือจะอะไรน้ำยาเร่งรากหรือว่า น้ำยาวิตามินอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ นี่นะครับ เพื่อนะครับ เร่งรากและ เร่งการเจริญเติบโตนะครับ ของ ต้นกล้านะครับ เพื่อให้ทันในการปลูกและการขายเพื่อย่นระยะเวลานะครับ ให้มันเร็วๆนะครับ มาดูเลยครับ ผมใช้สูตรนี้นะครับ ส่วนประกอบที่หนึ่งนะครับ นมจืดนะครับ1กล่องนะครับ M100 1ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ ผงชูรสนะครับ ประมาณนะครับ1ช้อนชานะครับ หรือกะเอานะครับ นิดหน่อยนะครับ ประมาณ1ช้อนชาเนาะแล้วก็คลุกเคล้านะครับ ใส่กันนะครับ น้ำประมาณ2ลิตรนะครับ2ลิตร หรือ2ถึง5ลิตรก็ยังได้นะครับ แต่ว่าเราจะไม่ใส่มากนะครับ เพราะว่าต้นกล้าต้นเล็กยังไม่เยอะนะครับ ใส่ต้นใหญ่ก็ได้นะครับ แต่นะครับความจำกัดอยู่ที่ประมาณนะครับ น้ำ2ถึง5ลิตรนะครับ ต่อนม1กล่องแล้วก็ M100 1ช้อนนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับผม นี่นะครับ หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ผงชูรส ขาดไม่ได้นะครับนี่ ทำกับข้าวก็เหมือนกันนะครับ เป็นส่วนผสมที่อร่อยมากนะครับ อันนี้ผมจะ กะเอาเลยนะครับ เราก็กะประมาณนะครับหนึ่ง ช้อนชาเนาะ1ช้อนชา ปิดฝาไว้ก่อนนะครับ กลัวเขาจะหกเนาะ ขั้นตอนการทำไม่ยากนะครับ หาได้นะครับ ตามครัวเรือนนะครับ สูตรนี้ประหยัดนะครับ ลงทุนไม่กี่บาทนะครับ ทุนไม่กี่บาทแต่ว่าต้นกล้าออกมานะครับ โตเร็วงอกเร็วสวยนะครับ ทั้งต้นทั้งใบนะครับ แข็งแรงนะครับ จะไปเติมน้ำนะครับ เราจะไปเติมน้ำให้ เต็มกระป๋องนี้นะครับ เพื่อใช้ในการหยอดนะครับ เราจะหยอดให้กินนะครับ ต้นละเล็กละน้อยเหมือนเด็กน้อยเลยนะครับ เหมือนเลี้ยงเด็กเลยนะครับ เติมน้ำนะครับ เติมน้ำให้เต็มนะครับ เต็มนี่เลย ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับผม นี่เราทำเพื่อเร่งนะครับ เพื่อเร่งต้นกล้าให้โตเร็วนะครับ เพื่อเร่งต้นกล้านะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ประมาณนะครับ1 อาทิตย์นะครับ พร้อมปลูกเลยนะครับ พร้อมเอาไปปลูกลงดินเลยนะครับ <coughs> ครับ หลังจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ แค่นี้เองครับผม คนให้เข้ากันนะครับ <coughs> คนให้เข้ากันนะครับ แล้วเราก็ ปล่อยไว้สักพักหนึ่งนะครับ ไม่ปล่อยก็ได้ครับใช้เลยแต่ว่าผมจะพานะครับ เพื่อนๆนะครับ เดินมาดูนะครับ ต้นกล้าที่ผมเพาะไว้นะครับนี่ อันนี้เป็นเสาวรสสีม่วงนะครับ นี่ต้นสีม่วงนะครับนี่ ลูกค้าครับได้สั่งจองให้เพาะให้นะครับ ด้านนี้จะเป็นพริกขี้หนูสวนนะครับ นี่นะครับ พวกนี้ยังไม่ได้ใส่นมสูตรที่ผมทำนะครับ สูตร สุกนมนะครับ ดูนี่ขนาด พวกนี้นะครับ ใส่ตั้งแต่ตอนอยู่ในถาดนะครับ นี่ดูต้นมะเขือเทศนะครับ นี่ ใส่ตอนอยู่ในถาดนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่ยังไม่ได้เอาออกจากถาดเลยนะครับ ดูครับ ความยาวของเขา10เกือบ15 เซนนะครับ นี่ประมาณ15 เซนนะครับ สวยงามมากนะครับ ดูรากนะครับ ทะลุข้างล่างแล้วนะครับ นี่ราก ทะลุข้างล่างเลยนะครับนี่อันนี้ใส่นมแล้วนะครับ นี่ผมเพิ่งเอาออก จากถาดไปครึ่งนึงนะครับ เอาใส่ถุงนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ต้นพริกนะครับ อันนี้อายุประมาณ5 วันนะครับ เริ่มงอกแล้วนะครับ4-5 วันนะครับนี่พริกจินดานะครับ ฝั่งนี้จะเป็นมะเขือยาวนะครับ สวยงามมากครับ อันนี้ผมก็ใส่แล้วนะครับ นี่ ผมใส่นะครับ สูตรที่ผมบอกนะครับ แต่ยัง ไม่ได้นำลงถุงนะครับ เพราะว่า ดินหมดนะครับ นี่ดินหมด ดินปลูกหมดนะครับ ยังไม่ได้ทำนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ ก็มีนะครับ ไซส์ใหญ่นะครับ ค่ะกลับมาดูนะครับ วิธีการให้ <coughs> ปุ๋ยน้ำนะครับ เรียกว่าปุ๋ยน้ำเนาะ ให้ปุ๋ยน้ำนะครับ ทางรากนะครับ นี่เร่งรากเร่งต้นนะครับ แล้วก็เร่งใบนะครับ จำได้ไหมครับ ส่วนผสมมีอะไรบ้างนะครับ ผมจะทวนให้ฟังนะครับช้าๆเนาะ ครับ M100 นะครับ M100 นะครับ M100 M100 นะครับ1ช้อนเนาะ1ช้อนโต๊ะ ผงชูรสนะครับ1ช้อนชาเนาะแล้วก็ นมจืดนะครับ1กล่องนะครับ ผสมน้ำ1 ลิตรนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ ใช้ได้ทันทีเลยครับนี่ครับ วิธีการใช้นะครับ ก็ตักให้กินอย่างนี้เลยนะครับ นี่ ตักใส่เลยนะครับนี่นะครับ นี่ครับใส่อย่างนี้เลยนะครับ ผม ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ ครับ ที่เลี้ยงต้นกล้านะครับ ให้ตัวเร็วดั่งใจคิดนะครับ นี่นะครับ ใส่แบบนี้เลยครับ หยอดเลยครับหยอดแบบนี้เลย ต้นกล้าได้รับสารอาหารนะครับเต็มๆเลยนะครับนี่ ก็เหมือนเด็กครับต้นกล้าเขาก็เหมือนเด็กนะครับ ต้องการสารอาหารเหมือนเด็กนะครับ ครับแบบนี้เลยนะครับผม นี่เลยนะครับ ใส่อย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวนะครับอีก1 อาทิตย์นะครับเราจะกลับมาดูกันนะครับผม ว่า ความคืบหน้าเป็นยังไงนะครับถ้าเขาอยู่ถึงนะครับแต่ส่วนมากนะครับถ้าผมทำแล้ว ไม่ถึง 4-5 วันนะครับจะมีลูกค้านะครับ มาซื้อแบ่งปันไปเลยนะครับและเขาก็จะอยู่ไม่ค่อยถึงนะครับ เพราะว่าทำชุดหนึ่งนะครับก็ไม่เยอะนะครับ รายได้ดีเลยละครับผมบอกเลยครับรายได้นะครับเป็นกอบเป็นกำเลยนะครับ ช่วยสร้างรายได้เสริมได้จริงๆนะครับ ผมขายนะครับเฉพาะต้นกล้านะครับวันหนึ่งวันหนึ่งนะครับวันละ400-500 บาทนะครับอยู่ที่สวนนะครับโดยไม่ต้องไปไหนนะครับมีคนมาซื้อ ถึงที่สวนเลยนะครับ วันตลาดนัดมีตอนไหนวันไหนนะครับมีตลาดนัดผมก็นำสินค้านะครับออกไปขายนะครับที่ ตลาดนัดนะครับ นี่นะครับแบบนี้เลยครับผมนี่ ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ ชุดนะครับ นี่ครับสร้างเสริมอาชีพสร้างเสริมรายได้ได้จริงนะครับผม ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับผม นะครับติดตามคลิปหน้านะครับเดี๋ยวมาดูนะครับการเปลี่ยนแปลงนะครับว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับขอฝาก พี่ๆเพื่อนๆนะครับไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ